ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนฉลาด พยายามทำตัวให้เกินเบอร์ทำตัวให้เป็นผู้ อุปถัมภ์สูงสุดของบ้านเมือง เพราะต้องการที่จะดึงเอาผู้อุปถัมภ์ในพื้นที่ในท้องถิ่นเข้ามาเพื่อสวามิภักดิ์ คุณลองคิดดูนะ ทักษิณไม่เคยสนใจการเมืองท้องถิ่นอบจ.ทักษิณเดินสายเรื่องอบจ.แล้วก็เลือกเอาอบจ.ที่คิดว่าได้แง่ๆให้ตัวเองได้เครดิตด้วย แล้วไปพูดเรื่องพื้นที่ไหมครับ พูดเรื่องอบจ.ไหมครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์มาพูดเรื่อง
นโยบายรัฐบาลกลาง
นโยบายรัฐบาลกลางมันไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ
แล้วบอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่ทำผิดหน้าที่อย่างยิ่งเลย แล้วก็ออกมาด่าคนมาว่ากล่าวมาอะไรต่อมีอะไรก็ตาม เป็นการฉวยโอกาสเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้แสดงบทบาทออกมาผมก็คิดสองมุมนะ มุมหนึ่งเนี่ยสื่อก็บอกว่าก็ทำหน้าที่ที่ประชาชนสนใจทักษิณก็ถ่ายทอดไป แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ย ผมว่าทักษิณเนี่ยฉลาดที่จะค่อยๆนำเอาสื่อมวลชนตามไปเรื่อยๆคุณสังเกตไหมเริ่มต้นออกจากชั้น 14 กลับบ้าน
ครับ
ปิดตัวไม่ยอมพูดจาไม่ยอมให้สัมภาษณ์ไปที่สันกำแพงไปไหว้บรรพบุรุษ ก็ไม่ให้สัมภาษณ์ไปกินข้าวกับญาติพี่น้องถ่ายรูปมามีเศรษฐานั่งอยู่ด้วยจำได้ไหม
ครับ มีนายทุนบางคนนั่งอยู่ด้วย
แล้วหลังจากนั้นค่อยๆให้สัมภาษณ์นิดๆและในที่สุดไปที่ปทุมธานีก็ให้สัมภาษณ์หน่อยๆ และไปเริ่มที่อุดรธานี อุบลราชธานีเชียงใหม่เชียงรายก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ตกลงสื่อมวลชนก็เลยเหมือนกับคนที่วิ่งตามไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยดูเหมือนกับว่าโอ้เขามีอำนาจจริงคุณลองกลับไปใหม่นะถ้าสื่อมวลชน รู้ว่าทักษิณดูในหลักการแล้วทักษิณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ไม่สนใจนะครับเหมือนคนบ้าคนหนึ่งที่ออกมาพูดแล้วคนไม่สนใจเนี่ย ผมคิดว่าทักษิณจะทำอะไร ตกลงสื่อมวลชนเองเนี่ยมุมหนึ่งก็คือวิ่งไล่ตามเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสื่อมวลชนบางคนปัจจุบันนี้คิดและยอมรับเอาแล้วว่าทักษิณนี้มีอำนาจเหนือรัฐบาลทักษิณมีอำนาจสูงสุดของประเทศในปัจจุบันนี้
ผมมาเห็นต่างกับอาจารย์ในเรื่องของท้องถิ่นตรงที่ว่าคุณทักษิณเนี่ยเลือกไปเฉพาะจุดที่จะ คาดว่าจะชนะแต่จริงๆเนี่ยเลือกตั้งคราวหน้าคือปี 70 จากวันนี้ถึงปี 70 เนี่ยจะทำยังไง โจทย์คุณทักษิณคือจะต้องชนะเลือกตั้งให้ได้เพราะคราวที่แล้วเนี่ย แพ้พรรคอนาคตใหม่ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยจะต้องเอาชนะพรรคประชาชนให้ได้แล้วจุดที่คุณทักษิณไปเนี่ยเป็นจุดที่เอาง่ายๆอย่างตอนที่ เชียงใหม่เนี่ย เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้เกือบทุกเขตเว้นเขตเดียวให้ภูมิใจไทยนะอาจารย์แต่เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้แค่2เขตแล้วก็ได้ของคุณธรรมนัสแค่1เขตใน10เขตนะถ้านับคุณธรรมนัสมาด้วยนะเพราะว่าคุณทักษิณตอนที่ไปหาเสียงเนี่ยบอกว่า คราวที่แล้วได้มา3เขตผมยังงงว่า3เขตมาจากไหนอ๋อเขาได้2แล้วบวก1คุณธรรมนัสขึ้นมา เป็น3เนี่ยเขาได้3ใน10นี่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็น
แย่มาก
เชียงใหม่เนี่ยคะแนนเขาแย่มากเขากลับไปทวงคืน พื้นที่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือโจทย์เขาเนี่ย ต้องการที่จะเอาชนะเลือกตั้งปี70ให้ได้
คุณต้องแยกกันระหว่างการเลือกท้องถิ่นกับการเลือกในระดับชาติมันไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะการเลือกในระดับชาติเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งการเลือกท้องถิ่นมันเป็นเรื่องของการปัญหาในท้องถิ่น
ครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเลือกยุทธศาสตร์ที่ตัวเองเนี่ยจะไปเคลมว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนทำให้เขาได้ โดยเลือกอุดร เลือกอุบล เลือกเชียงใหม่เพราะว่าเลือกในท้องถิ่นเขาเนี่ยมันมีสิทธิ์รวมทั้งปทุมธานีด้วยแล้วก็เชียงราย
เชียงใหม่ ครับ ครับ
ใช่ป่ะครับ
คือผมมาเข้าใจแหละว่าเรื่องระดับชาติกับท้องถิ่นเนี่ยมันต่างกันความตื่นตัวของคนมันก็ต่างกันวิธีการหาเสียงมันก็ต่างกันแต่ว่า ต้องยอมรับนะจ๊ะว่า ส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันคือระบบหัวคะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขากุมท้องถิ่นได้เนี่ย เขากุมระบบหัวคะแนนเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ได้ แล้วเครือข่ายหัวคะแนนเราต้องบอกต้องยอมรับอีกจุดหนึ่งว่าเครือข่ายหัวคะแนนของพรรคเก่าแก่มาตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วระบบเขาคาบเกี่ยวมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีระบบ
คำว่าหัวคะแน นของคุณเนี่ยก็คือระบบอุปถัมภ์นั่นเอง
ครับมันก็คล้ายๆระบบ MLM ของนั่นแหละนะ
คุณก็เห็นด้วยกับผมว่าทักษิณพยายามที่จะไปดึงเอาระบบอุปถัมภ์เข้ามาผูกอยู่ภายใต้เขาอันนี้เราตรงกัน
ครับ
แต่เรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นนะจริงๆแล้วถ้าคุณไปดูสถิติทั้งหลาย ทักษิณเคลมว่าตัวเองประสบความสำเร็จแต่การเลือกตั้งในท้องถิ่นที่ผ่านมาแล้วที่ทักษิณเดินสายทั้งหลาย
ครับ อืม
จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแค่ 50% ไม่ได้มากมายอะไรเลยใช่ป่ะครับ
ครับใช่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  ครับ
และ ทักษิณไม่ไปเขาก็ได้อยู่แล้ว
เราเห็นตรงกันในเรื่องของ ในเรื่องเบื้องต้นในเรื่องวิธีการแต่เป้าหมายที่เราต่างกันเป้าหมายผมมองว่าทักษิณเนี่ยมองเป้าหมายยึด พื้นที่หลักๆเพื่อเป้าหมายชนะเลือกตั้งอย่างอุบลราชธานีเนี่ยผมก็คิดว่า เขาไม่ได้คิดว่าเขามีโอกาสชนะ 100% นะอาจารย์อย่าลืมว่าอุบลราชธานีเนี่ยมันเป็นพื้นที่เดิมซึ่งไทยรักไทยเนี่ยได้แบ่งไปหลายกับหลาย พรรคเลยนะตั้งแต่ไทยรักไทยมาเป็นเพื่อไทยเนี่ยประชาธิปัตย์ก็มีพื้นที่ตรงนั้นแต่แน่นอนตอนนี้ก็มาอยู่ขั้วของภูมิใจไทยหมดแล้วอุบลราชธานีเนี่ยมันเรียกได้ว่าแบ่งกันคนละครึ่งระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเขาไปยึดตรงนั้นเพื่อให้ได้ยึดทั้งหมดเอาเข้าจริงๆอุดรธานีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ได้เด็ดขาดนะอาจารย์แต่โอเคเขาชนะแหละแต่ถ้าอาจารย์ดูคะแนนดิบตอนเลือกตั้งใหญ่เนี่ย เขาก็ชนะเสื้อส้มไม่มากเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยต้องการที่จะไป โชว์ตัวแล้วยึดตรงนี้มาให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆคือผมยอมรับว่าตรงพื้นที่ที่เขาชนะเขาไป แต่มันไม่ใช่พื้นที่ที่เขาชนะขาดแล้วเชียงใหม่จริงๆเนี่ย คือพื้นที่ที่ครั้งที่แล้วเนี่ย เขาแพ้ยับเยินคือจาก10เขตเนี่ยเขาได้มาแค่2เขต
คือเชียงใหม่นั้นเป็นฐานของเขาอยู่แล้วเขาถือว่าเขาเป็นคนเชียงใหม่
ยังไงเขาก็ต้องเอา
เขาเป็น ใช่ไหมยังไงก็ต้องเอา
อืม ครับ